สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครูนะคะวันนี้ครูจะพาทำขนมอะไรดีเนาะเรามาทำขนม บ้าบิ่นดีกว่ามั้งคะบ้าบิ่นขนมครกนะคะ ค่ะนักเรียนคะ ครูจะมีส่วนผสมหลายอย่างแต่ส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะทำเป็นไส้ของบ้าบิ่นนะคะก็คงจะมีข้าวโพดเผือก สีส้มๆนั่นคือแครอทหรือมันสีส้มมันสีทองเนาะ แล้วก็มะพร้าวค่ะมะพร้าวครูก็ใช้มะพร้าว ทึนทึกค่อนข้างอ่อนนะคะถ้าทึนทึกจริงๆแล้วก็จะแข็งเนาะครูเอาทึนทึกค่อนข้างอ่อนเลยละค่ะ นะคะแล้วครูก็ทำให้เป็นชิ้นนะคะทำให้เป็นชิ้น เล็กๆหน่อยสำหรับข้าวโพด นะคะเป็นข้าวโพด สุกแล้วเนาะ สุกแล้วแต่สุกไม่มากแล้วก็เผือกก็เหมือนกันก็ลวกน้ำร้อนเท่านั้นนะคะ สำหรับแครอทก็ลวกเท่านั้นนะคะเนาะค่ะเรียบร้อยค่ะเรามาดูส่วนผสมแป้งกันนะคะ ไม่รอช้าเอากระดาษดินสอปากกามาจดเลยค่ะ ครูใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะบ้าบิ่นต้องใช้แป้งข้าวเหนียวนะตราช้างสามเศียร160 กรัม แป้งข้าวเจ้าค่ะตราช้างสามเศียร4ช้อนโต๊ะหรือ30 กรัมค่ะ และแป้งเท้าค่ะแป้งเท้า4ช้อนชาหรือ12 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะน้ำตาลขอน้ำตาลก่อน160 กรัมค่ะ เกลือค่ะครึ่งช้อนชาหรือประมาณ3 กรัมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน วันนี้ครูจะ ทำเป็นกะทิดีกว่านะคะ ค่ะใช้น้ำใบเตยค่ะ <laughs> คืออย่ามองหน้า ทำกะทิดีกว่านะคะแต่พูดว่าใช้น้ำใบเตยค่ะครูจะพูดว่าถ้านักเรียนต้องการทำน้ำใบเตยนะคะนักเรียนก็ใช้น้ำใบเตยครึ่งถ้วยกะทิครึ่งถ้วย แต่วันนี้เราจะทำกะทิกัน <laughs> นะคะนักเรียนเราจะทำกะทิกันเราก็ใช้กะทิเลยค่ะเพียวๆค่ะ1ถ้วยค่ะ1ถ้วยค่ะนะคะ เอาละเราก็ จะได้เป็นบ้าบิ่นกะทิสดเลยนะคะ ถ้าต้องการทำเป็นบ้าบิ่นใบเตยนะคะนักเรียนก็เป็นกะทิครึ่งถ้วยใบเตยเท่าไหร่คะ ครึ่งถ้วยโอเคครูยาเก่งมาก <laughs> นักเรียนก็จะงงๆหน่อย งงยังไงก็โทรศัพท์พูดคุยกับครูได้นะคะหรือในไลน์เขียนถามครูได้นะ ไม่อยากให้เครียดอ่ะทำขนมต้องใจเย็นและมีความสุขนะคะอ้าวนั่นครูเห็นน้ำตาลละลายนั่นน่ะ เนาะ น้ำตาลละลายแล้วเราก็นำไปกรองค่ะโอ้เปิดเตาไว้ก่อนดีกว่ามั้งครูยา กรองค่ะ เราก็จะกรองนะคะ เท่านี้ละค่ะส่วนผสมมีไม่มาก ก็เรียบร้อย เป็นบ้าบิ่นกะทิสดของเรานะคะ ค่ะก็พยายามให้เขาละลายลงไปให้หมดเนาะ ถ้าทำมากนะคะก็คูณสูตรขึ้นไปนะคะคูณสูตรจากที่ครูให้ขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้เราจะแบ่งนะคะครูยาตอนนี้เอาใส่ถ้วยนี้ก็ได้ค่ะ แบ่งเพื่อมาคลุก ค่ะนั่นค่ะคนๆช้อนอยู่นี่เยอะแยะ ทัพพีเดียวก็พอค่ะเพราะว่าเราจะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง สาธิตเราก็จะใส่นี่ค่ะครูยาใส่มะพร้าว ค่ะ ค่ะสองช้อนค่ะ นั่นแหละค่ะ คลุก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 เข้าไป ระหว่างเนื้อ ค่ะระหว่างเนื้อกับ มะพร้าวเนื้อแป้งกับมะพร้าวนะคะเห็นไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีแป้งปิ่มๆนะคะปิ่มๆมะพร้าวนี่แหละค่ะ บ้าบิ่นของเราละ อร่อยตรงนี้ละตั้งไว้นี่แหละค่ะ ครูยาตวงนี้อีกค่ะ อ๋อมีนะคะได้ เอาทัพพีเดียวค่ะครูยา อยากให้นักเรียนได้เห็นหลายๆอย่างอันนี้ใส่เผือกเนาะ นี่เป็นเผือก นี่ค่ะ มีค่ะ สองค่ะสองช้อนพูน นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ครูวอร์มเตาไว้แล้วนะคะครูวอร์มเตาขนมครกไว้แล้วด้วยไฟอ่อนๆค่ะ ทำขนมครกเราจะไม่ใช้ไฟแรงเพราะฉะนั้นเราจะวอร์มไว้ก่อนเนาะ ข้าวโพดค่ะ แล้วก็อันนี้ มันสีส้มหรือแครอทก็ได้ ใส่ถ้วยไหมคะ ใส่ถ้วยนี้ก็ได้ค่ะคุณยา นี่เราก็ผสมนะคะ ในส่วนของพืชผักลงไปเลย เพื่อที่ว่า เขาจะได้ซึมเข้าไปในตัวแป้งและตัวแป้งก็จะได้ซึมเข้าไปในตัวของพืชผัก เวลารับประทานก็จะได้กลมกล่อม บ้าบิ่นค่ะบ้าบิ่นกะทิสดนะคะ เป็นบ้าบิ่น ยาวไปหน่อยก็บ้าบิ่นขนมครกกะทิสด ครูยาฝาเขาไปไหนล่ะคะ
อยู่ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเช็ดหลุมขนมครกหน่อยเนาะ มาเรามาเป็นเด็กเล่นขายของกัน เช็ดหลุมขนมครกค่ะ นี่ดูสิดูที่จัดขนมครกให้นักเรียนดูสิคะสวยมากเลย นะคะนักเรียนถ้านักเรียนใช้ไปแล้วนะแล้วก็ไม่ได้สกปรกอะไรนะคะเขาเช็ดแต่น้ำมันกับความร้อนนะคะพอเขาเย็นแล้วนักเรียนก็ใส่ถุงพลาสติกเข้าตู้เย็นไว้ได้นะ ค่ะแล้วก็นำมาใช้อีกได้น้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันใหม่นะคะที่สำหรับเช็ดไปในหลุมเนี่ยค่ะนะคะ ค่ะแล้วก็เช็ดข้างบนด้วยนะคะครูยาเช็ดข้างบนด้วยเผื่อแป้งเขาเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาขนมครกวางข้างบนนะเนาะ ค่ะแล้วก็ เช็ดขอบข้างบนเข้าไปด้วย ถาดขนมครกนะคะที่ครูทำขึ้นมานี้นะคะนักเรียน เพื่อการอนุรักษ์ค่ะนักเรียนสามารถใช้ทำในบ้านเราได้นะ ค่ะทำให้ลูกบ้านพ่อบ้านรับประทานกันได้ค่ะ คุณแม่บ้านที่น่ารักน่ารักก็ชวนลูกบ้านทำกันได้นะคะตอนนี้ครูใช้เตาไฟฟ้านะคะ เตาอินฟราเรดนะคะเตาแม่เหล็กใช้ไม่ได้นะคะ คือใช้ได้อะแต่ว่าเขาไหม้เร็วมากอะเขาดูดเหล็กอะค่ะแล้วเขาก็ไหม้เร็วมากเลยก็ไม่เหมาะนะคะ ใช้เตาแก๊สนี่แหละค่ะใช้เตาแก๊สที่บ้านหรือไม่ก็เตาไฟฟ้าเตาไฟฟ้าหน้าก็ประมาณ27เซนนะคะนะ หน้ากว้าง27เซน ค่ะคุณยายลองอังดูสิคะร้อนหรือยัง ฝาปิดไหม ค่ะ เอาละเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เราก็จะ ทำการหยอดนะคะ คุณยายให้นักเรียนดูคลุกๆให้นักเรียนดูนะคะ แป้งประมาณนี้นะเราหยอด4หลุมพอเนาะ เดี๋ยวครูจะหยอดทางด้านนี้ ได้ครูยาก็หยอดทางด้านโน้นได้นะคะ ช่วยกัน ค่ะตอนนี้นะคะเริ่มร้อนแล้วมาค่ะ หยอดได้เลยค่ะเดี๋ยวค่อยหลีก็ได้ ค่ะ ครูจะหยอดไปนะคะเกือบเต็มหลุมนะคะเพราะว่า เราเป็นบ้าบิ่นนะคะแล้วเราใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวเขาจะพองขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นครูก็หยอดเกือบเต็มหลุมก็พอเพราะว่าแป้งเขาเวลาเขาสุกแล้วเขาจะพองตัวขึ้นมาหน่อย ของครูหยอดมะพร้าว ครูยาหยอดแครอท น่าทานมาก นะคะ 3 3 4 12แย่งกันจุ๊บ ครูวันนี้ อย่าใส่แป้งเยอะนะคะนักเรียนเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวแป้งเขาจะพองขึ้นมาค่ะ ถ้าเราใส่แป้งเยอะเขาจะไม่สุกนะคะ เขาจะไม่สุก เพราะว่าหลุมเราลึกนะคะหลุมเราลึก เดี๋ยวเขาจะไม่สุกนะ ไปไหนคะ เอาละค่ะทีนี้นักเรียนสังเกตดูดีๆนะ ขยับฝาเข้าไปให้เขาตกเข้าไปในร่องค่ะ ทีนี้ครูยาเพิ่มได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง หยอดเพิ่มแล้วตอนที่เราควักเขาขึ้นมาข้างบน ข้าวโพดกับ ชื่ออะไรเนี่ยข้าวโพดกับมะพร้าวรวมกันเอาแบบรวมมิตรเลยก็ได้3 หน้า4 หน้าใส่เข้าไปเลย ค่ะ นักเรียนดูนะคะ เขาก็จะค่อยๆนะคะเขาก็จะค่อยๆสุกค่ะ เวลาเขาสุกนะคะอันนี้เขาเป็นแป้งข้าวเหนียวใช่ไหมบ้าบิ่นเนี่ยเขาจะค่อยๆพองตัวขึ้นมาค่ะ สูตรนี้นะคะนักเรียนสามารถจะนำไปทำแล้วก็เทใส่ถาดได้นะคะถาดกระทะแบนๆนะคะถาดกระทะแบนๆเนาะ ได้เลยสูตรนี้ละค่ะสูตรบ้าบิ่นสูตรที่ครูให้นี้แหละ อร่อยค่ะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ กรอบกรอบ แล้วก็หลายท่านก็นำสูตรนี้ไปทำขายนะก็ประสบความสำเร็จเยอะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจครูค่ะใครที่ไม่มีกระทะนะคะ ก็ไม่เป็นไร ใครที่ไม่มีกระทะขนมครกนะก็ใส่ กระทะ ทอดหมูที่บ้านนั่นแหละ
กระทะไข่ดาวก็ได้ค่ะ
ค่ะ กระ ทะไข่ดาวก็ได้ครูยาค่ะมันไม่เยอะไปเหรอคะอันนั้น
ค่ะนี่
แป้งเยอะไปไหมเอามะพร้าวใส่อีกหน่อย ให้เห็นน้ำแป้งขลุกขลิกขลุกขลิกอะค่ะ ให้เห็นเนื้อพืชเยอะๆแบบรวมมิตรก็ได้
เอาแบบรวมมิตรนะคะ
รวมมิตรก็ไว้หยอดรวมมันก็ได้ <laughs> ได้ค่ะก็พาเด็กๆทำเนาะอ้าวตอนนี้นะคะแป้งก็เริ่มพองขึ้นมาแล้วค่ะแป้งก็เริ่ม พองขึ้นมาแล้วพองขึ้นมาเต็มหลุมแล้วนะคะนั่นก็คือเขาเริ่มสุกอะค่ะพอสุกใช่ไหมเขาก็จะเริ่มเดือดขึ้นมาครูทำตามเวลาจริงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะครูสอนละเอียดแบบนี้นะนักเรียนก็จะได้สังเกตงานของตัวเองนะคะว่าเวลาทำอะ จะเป็นอย่างไร นะคะ แต่ว่าถ้าครูตัดต่อก็ได้แต่ว่าเขาก็ ภาพเขาก็จะไปเร็วไงช่วงระยะเวลาที่เขาแสดงตัวตนอยู่นักเรียนก็จะไม่เห็นไงคะ นะตอนนี้ครูก็ปล่อยให้เขา เห็นชัดเจน มีค่ะถาดขนมครกที่เฉพาะฝา กับถาดก็มีนะคะไม่ต้องของแถมอะก็มีขายให้นะคะอันนั้นขายให้แล้วก็ให้สูตรด้วยนะคะมีทั้งหมด5สูตรด้วยกัน ที่ นักเรียนจะไปลองทำกันดูนะคะ ก็ซื้อเฉพาะฝากับถาดก็ได้นะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นถ้วยหรือว่าเป็นช้อนตวงเนี้ยก็ซื้อเป็นชุดได้ค่ะ มีทั้งสองแบบค่ะ ตอนนี้ก็ ท่านที่สั่งจองไว้ก็ทยอย รับของกันแล้วนะคะ ค่ะของมาแล้วค่ะ ครูก็มาแจ้งนะคะ วันนี้ครูมาแจ้ง ของมาแล้วทำการเผาให้แล้ว เอาละค่ะครูยาเดี๋ยวเราจะเอาขนมขึ้นคว่ำหน้าไว้ข้างบนเนาะ ค่ะแล้วยังจะเห็นนะว่าขนมครก บ้าบิ่นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูข้างล่างนะว่าข้างล่างเขาเหลืองยังครูยายกมาให้นักเรียนยกฝาออกนะคะ ค่ะ เนี่ยอันนั้นนะเริ่มสุกกันแล้วนะ ค่ะ ใจเย็นๆนะคะนี่ครูหรี่ไฟนะปิดไฟไปเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเราก็คว่ำเขาอะค่ะ คว่ำเขาไว้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะพอถ้าเป็นขนมครกนะนักเรียนก็ควักขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ นำเขาวางไว้นะคะคว่ำหน้าเขาอะค่ะลงไปเพื่อให้แป้งด้านหน้าเขาเนี่ยกรอบนะคะให้แป้งด้านหน้าเขากรอบแล้วก็ สุกนะคะสุกโดยทั่วนะคะครูก็จะคว่ำเอาไว้งั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ กระเถิบเข้ามาเพื่อหยอดต่อไปอีก นะคะน่าทานเนาะ ค่ะ กดลงไปหน่อย ค่ะ ค่ะก็ขนมก็ร่อนทุกถาดนะคะเนาะครูก็ได้ทำการเผาถาดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ไม่ต้องไปเผาอีกนะเพียงแต่ไปเช็ดน้ำมันที่ครูทาไว้ออกนะ ค่ะใช้น้ำมันใหม่เช็ดนะทำความสะอาดแล้วก็ เช็ดเอาน้ำมันใหม่เช็ดแล้วก็ เปิดไฟอ่อนแล้วก็ทำการหยอดตามสูตรที่ครูให้ได้เลย ทำง่ายเนาะเนี่ยค่ะก็ควักขึ้นมาแล้วก็เอาเขาวางไว้เนี่ยค่ะวางไว้เนี่ยให้หน้าเขาน่ะแนบกดหน้าเขาแนบลงไปอีกหน่อยก็ได้ค่ะครูยา ค่ะนั่นแหละค่ะให้ทรงเขาจะได้ นั่นแหละค่ะ เป็นคำๆน่าทานดี เอาล่ะแม่ค้าท่านใดนะคะที่ดูแล้วนะอยากไปทำนะคะก็ นำสูตรนี้ไปทำได้เลยนะคะ เขาก็ไปทำขายกันนะมีนักเรียนหลายท่านนะบอกครูมานะว่าขายดี ค่ะอร่อยนุ่ม กรอบคือกรอบนอกนุ่มในอะค่ะ กรอบนอกนุ่มใน อันนี้มะพร้าวเนาะ ค่ะ เห็นไหมคะ เอาละบ้าบิ่นขนมครกเรา เสร็จแล้วครูยาก็ขยับเขาหน่อยทำการหยอดเพิ่มได้เลยค่ะ เหมือนกับว่า เราปิ้งด้านล่างเขาแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เราก็มาปิ้ง อบด้านบนเขาอีกทีหนึ่งค่ะ โอ้ ล้นเลยคุณยาล้นเหลือค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ไม่พอ12ค่ะ ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวไม่พอ12นะ จะฟันหลอ <laughs> จะฟันหลอ ไปเลยค่ะนั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเพิ่ม อันนี้ข้าวโพดมะพร้าว ข้าวโพดมะพร้าว ครูน้ำนี่ชอบมากเลย ทำเมื่อไหร่แล้วก็ ต้องจองคิวไว้เลย ต้องจองคิวไว้ รวมมิตรอันนี้รวมมิตร โอ้โหอันเนี้ยอยากจะกระโดดเข้าไป <laughs> อยากจะกระโดดเข้าไปช่วยน้อยกว่านั้นหน่อยก็ได้
เครื่องแน่นเครื่องแน่น
เครื่องแน่น โอ้โหแม่ค้าเจ้านี้ ครูยาอย่าไปขายแข่งกับใครก็ทีเดียวนะ เดี๋ยวลูกค้าเขาจะวิ่งมาที่เราหมด หนักเครื่องค่ะ นั่นล่ะค่ะ เปิดไฟอ่อนนะคะครูใช้ไฟอ่อนๆอ่อนๆยืนมองไปก็กลืนน้ำลายไป <laughs> น่าทานเหลือเกิน อันนี้รวมกันก็ได้ เอาละค่ะ เรียบร้อยค่ะนักเรียนคะ โอเคค่ะครูยาเกลี่ยให้เขา สวยงามมากเลยค่ะปิดไว้อีกสักพักลองพลิกด้านหน้าขึ้นมาให้นักเรียนดูหน่อยสิคะ นี่แหละ ค่ะ พลิกขึ้นมาค่ะ เห็นไหม พร้อมพร้อมค่ะ ค่ะ เป็นไงคะขนมบ้าบิ่นขนมครกน่าทานไหม น่าทานมากเลยทีเดียว ท่านผู้ชมที่เป็นแม่ค้าท่านใดที่ดูอยู่นะคะ ไปทำเลยนะคะดูแล้วรีบทำเลยค่ะ ขายดีแน่นอนค่ะแต่ไฟอ่อนๆนะ <laughs> ต้องไฟอ่อนนะคะครูเน้นเสมอไฟอ่อน สูตรของครูสุกเร็วค่ะ <laughs> สูตรที่ครูให้นี่สุกเร็ว อร่อย นี่ค่ะ นักเรียนคะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมขอให้ทุกท่านมีความสุขและ สนุกกับการทำ ขนม บ้าบิ่น ขนมครกแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย